ออนุญาตเลือกไพ่ แทนชาวราศีมังกร พระพรหมค่ะ อืม นี่เลย วราหะอวตาร พระพฤหัสอ่ะโทษ จันทราเทพมีความคล้ายกันนะคะ จะบอกว่าถ้าได้ไพ่พระพรหมเนี่ยนะคะ แสดงว่ากำลังจะมีหน้าที่มีงานนะคะ ได้งานที่เห็นไหมคะ ค่อนข้างใหญ่ เพราะนั้นคนที่นะคะ การงานคิดว่านะคะจะเปลี่ยนงานนะคะ หรือว่าจะเริ่มต้นงานก็จะได้งานชิ้นชิ้นใหญ่ โดยเฉพาะพรหมเนี่ยงานคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ หรืองานราชการเนี่ยก็จะจะดีมากๆนะคะ ซึ่งวรหะเนี่ยมันคือเรื่องของการสื่อสารอยู่แล้ววันนี้เรื่องการงานคุณก็ได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ มีโอกาสได้เริ่มทำงานใหม่ๆ โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับการสื่อสาร เช่น คุณทำงานกับเรื่องของออนไลน์เอองานเกี่ยวกับการสื่อสารอย่างเงี้ยค่ะ การติดต่ออ่าการติดต่อพบปะกับคนเนี่ยงานประชาสัมพันธ์เนี่ยจะดีมากๆนะคะ จันทราเทพเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของเสน่ห์อยู่แล้ว แสดงว่าช่วงนี้คุณจะเจอคนเยอะมากในเรื่องของงาน คุณได้ติดต่อพบปะพูดคุยกับคนจำนวนเยอะมาก และมีความหลากหลายในเรื่องของการงานเยอะมาก คิดว่าจะเริ่มต้นเริ่มหางานใหม่ตอนนี้ก็จะมีโอกาสเข้ามาหลายด้าน แต่ว่าอาจจะต้องเลือกดีๆ เพราะจันทราเทพแปลว่าเหมือนบางทีเราทำงานหลายงานเราจะสับสนในตัวเอง อ่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่างานดี ส่วนเรื่องการเงิน เงินเนี่ยทางเข้าเนี่ยพระพรหมเนี่ยแสดงว่ามีโอกาสมีเงินใหญ่นะคะวรหะเนี่ยความรู้ความสามารถของเราจะทำให้เกิดเงินหรือรายได้เสริมมา ก็มีสิทธิ์ได้งานหลักแล้วก็มีรายได้เสริม แต่จันทราเทพต้องระวังในเรื่องของการใช้เงิน เพราะคุณอาจจะแบบว่าได้เงินมา แต่ว่าคุณอาจจะใช้เงินไปกับเรื่องของความฟุ่มเฟือยนะคะ หรือว่าใช้เงินไปกับความพึงพอใจค่อนข้างเยอะมากช่วงนี้มันอาจจะต้องเหมือนแบบได้เงินมาแล้วจะต้องบริหารจัดการการเงินให้ให้ดีมากๆนะคะ แต่ถ้าคิดว่าจะลงทุนช่วงนี้ทำได้ในแง่ของการเรียนรู้หรือว่าการศึกษา อ่านะคะ เรื่องความรักช่วงนี้เนื้อหอมมากเป็นพิเศษนะเพราะจันทราจันทราเทพใบนี้เห็นไหมคะละมุนดูดีนั่นแสดงว่าช่วงนี้คนโสดก็จะเนื้อหอมมาก มีคนที่เข้ามาพูดคุยโดยเฉพาะคนอ่าต่างอายุหรือต่างชาติต่างประเทศ คนไกลนะคะ แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะคะ จะบอกว่าจริงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ อ่าทำงานหรือทำธุรกิจบางอย่างร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของความรัก แต่ว่าอาจจะต้องระวังเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเราอาจจะจับปลาหลายมือ
สองมืออ่า
อ่าเพราะจันทราเทพไงนะคะช่วงนี้อาจจะเนื้อหอมมากเป็นพิเศษมีเสน่ห์มากเพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะหน้าก็ต้องระวังจะคุยกับใครก็ต้องเหมือนพูดคุยกันเป็นคนๆไป
อื
อ่าไม่งั้นจะกลายเป็นว่าจับปลาหลายมือแล้วมันจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
ม
เรื่องของสุขภาพสุขภาพค่ะ ถ้าพระพรหมเนี่ยแล้วก็จันทราเทพต้องระวังโรคนะไม่ใหญ่มากก็คืออาจจะระวังอุณหภูมิภูมิแพ้อากาศพระพรหมก็ระวังเรื่องของกระดูกสันหลัง อ่านะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ จันทราเทพเนี่ยเป็นธาตุน้ำก็คือทำบุญบริจาคเกี่ยวกับเรื่องเรื่องน้ำนะคะอ่าเกี่ยวกับน้ำหรือว่าอาจจะบริจาคนะคะอ่าทำบุญเกี่ยวกับการให้ชีวิตสัตว์
นะ
นะคะเพราะว่ารหัสคือหมูป่าก็คือบริจาคน้ำแล้วก็ให้ชีวิตให้ชีวิตสัตว์ อันนี้เลยค่ะ แนะนำในการไหว้องค์เทพก็คือไหว้พระพรหม
พระพรหม